Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Bico.
ตอนนี้อยู่แถวไหนอะบางกะปิใช่เสรีไทย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอนสาครับผม
อันนี้กองหอหรรษาเหรอคะ
ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะ
อันนี้มาทำไมครับเนี่ย
ก็ มาเป็นแบบว่าพาชมห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
มาชมห้อง นี่เขาเป็นใครอ่ะนี่เป็นแขกรับเชิญป่ะ ไม่ใช่แขกรับเชิญอ้าวใครอ่ะพิธีกรใหม่เหรอ พิธีกรใหม่เหรอเนี่ยโอ้สวัสดีครับผม
อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ จะแอปซะหน่อยว่าจะพาไปดูห้องของน้ำผึ้งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ๋อน้ำผึ้งอ๋อผมจำได้แล้วผมคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว
เป็นพิธีกรใหม่ค่ะ
เป็นเจ๊ผึ้งนี่
ว้าย แน่
<laughs>
ขอแอปหน่อยได้ไหมอะเบนน่ะไม่น่ารักขอตีที
ได้เลยได้เลย <laughs> วันนี้ผมนะครับเบนซ์แล้วก็น้ำผึ้งนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับพาท่านผู้ชมไปพบกับสาวสวยพริตตี้แต่ว่าก่อนอื่นจะขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
ข้อมูลของน้องเขา
เออ
น้ำผึ้งรู้ไหมว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงชื่ออะไรบ้าง
ก็ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
<laughs> รู้ดิทำการบ้านมา
รู้
วันนี้เรามาอยู่แถวเสรีไทยใช่ไหมน้องเขาเป็นพริตตี้ที่แบบว่า ขอ
เป็นไงบ้าง
ฝากหน่อยฝากหน่อยงี้งี้งี้อืม
อันนี้คืออะไรส่วนล่างส่วนบน
เอวไม่ได้ <laughs> อันนี้หัว หัวอย่างนั้นไง
ผมว่าเรารีบขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าอะไรฮะรถจะชนแล้วนะครับน้ำผึ้งไปแล้วครับไปเลยมา
อืม โอเค ไปไป
ตามมา เอ้าชื่อน้องยุ้ยป่ะครับ ใช่น้องยุ้ยไหมฮะญาติเยอะไหมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอย่าถือไมค์ครับอันนี้อยู่กับ่ผมเบนซ์นะครับผมแล้วก็เจ๊ผึ้งนะครับผม
นั่นไง สวัสดีค่ะสวัสดีคะ ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ18
<laughs>
นี่มาทำอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยคะเนี่ย
มาทำอะไรตั้งแต่เช้า
มาหายุ้ยไงคะ
วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับพาแฟนๆรายการหอนสานะขึ้นไปเยี่ยมชมห้องหน่อย
จะขึ้นห้องหนู
จ้ะ
ใช่แล้วได้ไหม
ขึ้นได้ปะ
ขึ้นห้องหนูนี่ต้องเดี๋ยวมันต้องมีเสียค่าน้ำค่าไฟให้หนูด้วยนะ
ค่าน้ำค่าไฟให้หนูด้วยไม่มีปัญหาครับสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะน้องมาแล้วก็จัดให้เอาสัก
นั่นไง นั่นไง ค่ะ
เอาเช็คไหมเช็ค
รับเป็นเช็คเลยเหรอ
ไม่ต้องแล้วกันเราเป็นแบงค์แล้วกัน
เฮ้ยเอาเท่าไหร่อ่ะขอเท่าไหร่ปกติจ่ายเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ 500 บาทก่อนถือว่าเป็นค่าคีย์การ์ด
โอเคค่ะ
พี่ซื้อคีย์การ์ด
นี
ได้
ไขกุญแจพี่หน่อย
่จ้ะ
ได
โอเค้ครับรับไปเลยฮะ
จ้ะ
รับสิครับ
เออ
ไม่รับอีกนะรับนะ
แล้วก็เอาคีย์การ์ดให้พี่เขาเก็บไปเลย
ได
นะวันหลังจะได้มาเจอกัน
้
ว่าไปนั่นอ่ะ
โอเค
ขออนุญาตครับพาขึ้นไปบนห้องเลยฮะ
ไปข้างในเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับตอนนี้เรามาถึงห้องน้องยุ้ยเรียบร้อยครับบรรยากาศค่อนข้างจะเย็นสบายเลยทีเดียวผมเอาเป็นว่าอยู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่ารู้ลึกรู้จริงกับในห้องนี้มากขึ้นในช่วง5สอครับน้ำผึ้งก็จะได้รู้ด้วยว่า5สอต้องทำอะไรด้วย
เออนั่นน่ะสิ
ยังงงอยู่ใช่ไหม
สอ
สอสาวสวยสอเดี๋ยวดูว่าช่วงหน้าแล้วกัน5สอพักสักครู่ครับผม
สอ
36 24ก็33ค่ะ
ค่ะ
โอ้
มันธรรมดาไปอะพี่เบนขอท่าเปิดแบบ sexy sexy ได้ปะ
ว้าว
<laughs> sexy แล้วฮะ
เขาพกถุงด้วยนะถุงเต็มเลยถุง
ไปตกใจนึกว่าถุงอย่างนั้นนะมันคืออะไรเครื่องออกกำลังกาย
มัน
เครื่องออกกำลังกายค่ะ
เหรอ
ถ้าเราดูงี้คือมันเครื่องออกกำลังกายแต่เราจะประยุกต์ได้ครับ
เออ
เครื่องนี้มันเป็นเครื่องพารามอเตอร์ได้ทันที